วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสละกันนะครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่าแล้วผู้ป่วยเหล่านี้ครับตอนช่วงที่เขาใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ จึงอยากแยกเป็น2เรื่องก่อนนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของร่างกายเรื่องนึงก่อนและอีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องทางด้านจิตใจละกันนะครับ อันแรกครับอยากเล่าเรื่องทางด้านร่างกายให้ฟังก่อนครับว่าร่างกายของมนุษย์เราเองเนี่ยครับเมื่อเข้ามาถึงระยะสุดท้ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คำว่าระยะสุดท้ายก่อนนะครับว่าระยะสุดท้ายทางการแพทย์เนี่ยครับ พี่ๆคิดว่านานเท่าไหร่ครับที่เราจะบอกว่าใครคนนึงเนี่ยเข้าถึงระยะสุดท้ายหรือว่าเมื่อเราเข้าถึงระยะสุดท้ายเนี่ยเราจะมีวันเวลาเหลืออยู่อีกประมาณเท่าไหร่ครับคำว่าระยะสุดท้ายทางการแพทย์นะครับเราจะให้ความหมายว่า1เดือนสุดท้ายครับ1เดือนสุดท้ายที่จะมีชีวิตอยู่นี่แหละเราจะเรียกว่าระยะสุดท้ายอันนี้หมายมุมอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นมุมมองทางการแพทย์ครับ เราพยายามไปดูครับว่าคำว่าระยะสุดท้ายครับมันมีอะไรบ้างที่เป็นสัญญาณครับที่จะบอกได้ว่าตอนนี้ ชีวิตเราเนี่ยครับเข้าสู่ช่วงระยะสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะบอกสัญญาณต่างๆต่อไปครับ มีใครคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันก็ไม่แน่นะว่าชีวิตในตอนนี้ของเราก็อยู่ในระยะสุดท้ายบ้างครับ จริงๆมันก็ไม่แน่นะครับเนาะเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยครับเราอยู่ในช่วง1เดือนสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่าอาการครับที่จะปรากฏขึ้นมาครับในช่วงระยะ1เดือนสุดท้ายครับ ขึ้นอยู่กับโรคครับเพราะว่าแต่ละโรคเนี่ยจะเกิดอาการไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นผู้ป่วยอุบัติเหตุครับเขาก็จะไม่มีอาการอะไรมาก่อนเลยถูกไหมครับจู่ๆก็มืออุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปเนาะเขาก็ถ้าเป็นกลุ่มนี้ครับก็จะไม่มีอาการอะไรมาก่อน แต่ถ้าสมมติว่าเทียบกับผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งเช่นผู้ป่วยสมองเสื่อมอย่างเงี้ยครับหรือว่าผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่ชราภาพอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเหมือนกับค่อนข้างติดเตียงมาเยอะเนาะติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จะต้องมีคนช่วยมาตลอดความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองก็จะค่อนข้างน้อย แล้วก็จะค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะครับซึ่งอันนี้ก็จะบอกยากเหมือนกันครับ แต่ว่าจะมีอยู่โรคหนึ่งครับณปัจจุบันครับซึ่งเป็นโรค ที่เป็นสาเหตุการตายน่าจะเป็นอันดับหนึ่งละในปัจจุบัน แล้วก็สามารถบอกได้อย่างชัดเจนด้วยครับว่าตอนที่เราเข้าสู่ช่วงระยะสุดท้ายหรือว่า1เดือนสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราจะมีอาการอะไร อันนี้คือโรคมะเร็งครับ โรคมะเร็งครับในปัจจุบันเนี่ยถือเป็นการตายอันดับต้นๆของประเทศแล้วนะครับแล้วก็เป็นอันดับโลกด้วย ซึ่งโรคมะเร็งเนี่ยครับอย่างที่บอกครับว่าพอเราก้าวถึงช่วง1เดือนสุดท้ายครับเราจะมีสัญญาณหนึ่งที่สำคัญครับที่จะเกิดขึ้น สัญญาณนั้นก็คือเราจะเริ่มติดเตียงครับ คำว่าติดเตียงเนี่ยแปลว่าเราจะไม่สามารถที่จะเดินออกไปนอกเตียงได้ก็แปลว่าเราจะต้องทำกิจวัตรประจำวันอะไรทุกอย่างเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยบนเตียงเลยครับไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายการเข้าห้องน้ำการกินข้าวอะไรพวกนี้ครับเราจะต้องทำบนเตียงตลอด อันนี้จะเป็นสัญญาณที่จะบอกให้เรารู้เลยครับว่าเราผู้ป่วยท่านนี้ครับที่เป็นมะเร็งแล้วก็เริ่มเข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้ว พอเข้าถึงระยะสุดท้ายครับอย่างที่บอกครับว่าเราก็จะมีเวลาอยู่ประมาณ1เดือนหรือว่า30วันถูกไหมครับเราก็จะอยู่ในระยะนี้ไปเรื่อยๆครับ จนมาถึง ช่วงอีกระยะหนึ่งที่สำคัญครับ ก็คือช่วงระยะของการตาย ระยะ การตายทางการแพทย์ครับ เรานับเวลาที่1สัปดาห์สุดท้ายครับ1สัปดาห์สุดท้ายหรือว่า7วันสุดท้ายเนี่ยครับเราจะเรียกว่าเข้าสู่ช่วงระยะของการตายแล้วนะครับ ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงระยะของการตายครับ ตรงนี้ครับเราจะเริ่มถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับ มีงานวิจัยทางการแพทย์ที่น่าสนใจครับเขาไปดูครับไปติดตามดูผู้ป่วยที่เข้าสู่ช่วงการตายครับโดยที่ไม่มีอะไรเข้าไปแบบยุ่งยากเกี่ยวกับการตายของเขานะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยเขาจะเป็นยังไง เขาเจอว่าผู้ป่วยครับที่เข้าสู่ช่วงระยะการตายครับอันแรกเลยครับเขาจะแบ่งเป็น2กลุ่มครับ กลุ่มนึงเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแนวการตายแบบ สบายๆหรือว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าการตายแบบ easy road ก็เป็นเหมือนเป็นถนนของความสบายเนี่ยนะครับ กลุ่มนี้ จะประมาณสัก 80% ของผู้ที่จะเสียชีวิตทั้งหมดก็จะเป็นกลุ่มของการตายแบบง่ายๆสบายๆอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่น่ากลัวครับเราจะเรียกว่ากลุ่ม difficult road หรือว่ากลุ่มการตายแบบลำบากหรือว่าการตายแบบทรมาน จะมีประมาณ 20% ครับของทั้งหมด ซึ่งใคร ที่จะไปอยู่กลุ่มไหนเนี่ย อันแรกเลยครับคือไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นอาการของการตายที่เกิดขึ้น จะไม่สามารถบอกได้มาก่อนนะครับว่าใครจะเข้าไปสู่การตายแบบลำบากใครจะเข้าไปสู่ช่วงการตายแบบสบายนะครับ